ล็อกเก็ตรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้จะมีหลายสีนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นฉากสีฟ้านะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านหลังก็จะมีพลอยเสก พระปิดตา ด้ายสายสิญจน์ เกษาหรือว่าเส้นผมนะครับ แล้วก็จีวร แล้วก็มี ตะกรุดนะครับ ก็ จะมีหมายเลขนะครับ อย่าง อันนี้ก็จะเป็นพอ สองหกนะครับ ก็มีความสวยแล้วก็มีมวลสารอุดอยู่ข้างหลังนะครับ ครบถ้วนนะครับ ก็ทันหลวงปู่ หลวงพ่อพัดเสกนะครับ หาเช่าบูชาหรือ อ หาบูชาได้จากที่วัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ วัดหลวงพ่อพัดนะครับ จังหวัดนครสวรรค์